ครับวันนี้พามาดูนะครับ ระบบเสียงชุดประชุมเพลิงนะครับ เป็นวาเทคนะครับ จากทีมงานสมคิดซาวนะครับ
วงนู้นมั้ง
โอ้ยสี่ห้าสองวงเลย
เฮ้ยเอาเอาแค่
เออเอาวงนี้
เอาวงเดียวพอ ไอ้วงนี้ไม่ต้องไกล
โอ้ย ผมมา
เอ้ยมีแต่มีแสลมอยู่
นี่ครับ ขยายที่ใช้เป็นวาเทคนะครับ
มีมีมีผืนใหญ่ เดี๋ยว เฮ้ยโอ๊ต
ตู้ที่ใช้เป็นผีเสื้อนะครับ เป็นดอกระหำนะครับ บ้านนานครนายกนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ เป็นตู้ประดิษฐ์นะครับ นี่นะครับ
ปล่อยปล่อยไปปล่อย
นี่ครับเจ้าของครับ
อืมลูกน้อง
สุดยอดแล้วครับ สมคิดนะครับ บ้านชวากยาวครับ มีเบอร์ติดต่อไหมครับ
<laughs> เดี๋ยวจัง
สุดครับทีมงานนี้ สนใจติดต่อได้นะครับ บ้านนานครนายกเลยครับ ชุดปรับนะครับ เป็น รางปลั๊กเป็น เอ็น ที เอส นะครับ ส่วนไมลอยเป็นชัวร์นะครับ แล้วก็ เอ็ม บี เอ เอ็ม บี เอ นะครับ แล้วส่วน ปีนะครับ เป็น มงคลนะครับ